ส่วนกระทรวงมหาดไทยรับลูกต่อจากนายกรัฐมนตรี เตรียมออกมาตรการผู้ที่จะครอบครองอาวุธปืนจำเป็นต้องมีใบรับรองการตรวจสุขภาพจิตจากแพทย์ และอาวุธปืนเถื่อน ผู้ที่ครอบครองอยู่สามารถนำส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่ของภาครัฐได้ โดยไม่มีความผิดทางอาญาค่ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเผย มาตรการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาการครอบครองอาวุธปืน ปืนแบ่งออกเป็น2ส่วน คือปืนที่มีใบอนุญาตและปืนเถื่อน สำหรับมาตรการใหม่ คือจะมีการตรวจสอบด้านสุขภาพจิตของผู้ครอบครองปืน ซึ่งจะต้องมีใบรับรองจากแพทย์ และมีบุคคลรับรอง
ของใหม่นะครับก็จะมีมาตรการในการที่จะตรวจสอบ นะครับ ทั้งในเรื่องของพื้นฐานก่อนว่ามีคุณสมบัติที่จะมีมาขออนุญาตหรือไม่อย่างไรทีนี้เพิ่มเติมวันนี้ที่ท่านถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ก็จะต้องมีเรื่องของ จิตใจสุขภาพจิตด้วยนะครับที่จะต้อง ก็อันนี้ไปเดี๋ยวไปเขียนรายละเอียดว่าเวลาจะขอเนี่ยทางนายแพทย์จะต้องมีรับรองหรือไม่อย่างไรอะไรเดี๋ยวไปว่ารายละเอียดนั่นส่วนหนึ่ง
พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ครอบครองอาวุธปืนเถื่อนให้สามารถนำปืนเถื่อนมาคืนกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเบื้องต้นจะไม่มีความผิดทางคดีอาญา